สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับครูรีมอีกเช่นเคยนะครับในรายวิชาภาษาไทยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับก่อนที่เราจะเฉลยกันนะครับว่าเราจะไปเรียนในเรื่องใดนะครับวันนี้ครูมีสี่ภาษานะครับมาให้พวกเราลองอ่านกันนะครับเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะครับแต่อาจจะสำเนียงไม่ค่อยได้สักนิดนึงนะครับเพราะว่าครูเป็นคนภาคกลางเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า นักเรียนจะเข้าใจแล้วก็จะรู้ความหมายจะทราบความหมายหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าอย่างแรกเลยที่ถือร่มเห็นไหมลูก มาผ่อฟ้อนเงี้ยวกันเจ้านะครับต่อมามาเบิ่งหมอลำกันเด้อนะครับอ่าเห็นไหมเนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆรำโนรานะครับแลโนรากันตะ นะครับและสุดท้ายคือสวัสดีค่ะมาดูรำไทยกันนะคะอ่าพอจะเดาออกกันไหมครับว่าวันนี้ครูจะ เรียนรู้เรื่องอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้นะครับครูจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบหกภาษาไทยมาตรฐานภาษาถิ่นนะครับบอกความเป็นไทยนั่นเองแต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะครับวันนี้เราจะได้รับความรู้ในเรื่องใดบ้างนะครับอย่างแรกเลยเราต้องบอกลักษณะของภาษาไทยมาตรฐานนะครับกับภาษาถิ่นได้ สามารถเปรียบเทียบภาษาไทยมาตรฐานนะครับกับภาษาถิ่นได้อย่างถูกต้อง และรวมไปถึงเราต้องตระหนักถึงความสำคัญของการใช้ภาษาไทยมาตรฐานนะครับกับภาษาถิ่นและมีความใฝ่รู้มุ่งมั่นกระตือรือร้นในการทำงานนั่นเองโอเคไหมครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาสนทนาพาเพลินกันก่อนเลย อ่าอย่างแรกครูจะถามนักเรียนว่านักเรียนเป็นคนภาคใด นะครับอย่างครูครูเป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งอยู่ในภาคภาคกลางของประเทศไทยนะครับอ่านักเรียนเป็นคนภาคใดกันบ้าง มีภาคเหนือเนาะภาคเหนือภาคใต้ อีสานอะไรต่างๆนะครับภาคกลางเนาะ และนักเรียนเคยสื่อสารโดยใช้ภาษาถิ่นหรือไม่นะครับ เคยเคยสื่อสารโดยใช้ภาษาถิ่นกันไหม เคยไหมบางคนบอกเคยนะครับบางคนบอกยังไม่เคยเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าตนเองเป็นคนภาคกลางนะครับก็เลยใช้ภาษาไทยมาตรฐานในการสื่อสารนั่นเองแต่บางคนบอกว่าอาจารย์ครับผมเอ่ออยู่จังหวัดยโสธรครับผมอยู่ภาคอีสานครับฉะนั้นผมก็จะใช้ภาษาถิ่นที่เป็นภาษาอีสานในการสื่อสารกับพ่อกับแม่อะไรอย่างนี้เนาะอ่ะมาดู เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนร่วมกันอ่านบทร้อยกรองกล่อมน้องนอนพร้อมทั้งสังเกตตัวอักษรสีนะครับเพื่อนำมาตอบคำถามพร้อมกันพร้อมอ่านอย่างลูก อ่านถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มอ่านกันเลยครับ กล่อมน้องนอนนะครับเชิญนอนเถิดน้องนอนสายสมรอรไทยสุดใจพี่ความเจ็บความไข้หาไม่มีขวัญพี่อย่าร้องเลยน้องเหย โปย่าตายายอยู่แกล้ ได้อุ้มชูดูแลแม่สามเชย ขวัญพี่อย่าร้องเลยน้องเหยเกิดมาเรามีกำเหอ โครงงานเรื่องศึกษาเพลงกล่อมเด็กภาคใต้ของโรงเรียนปากระวะอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อ่ะคุณจะถามพวกเรา นักเรียนทราบความหมายของคำที่เป็นตัวอักษรสีคำใดบ้าง อ่าอาจจะทราบคำว่าอุ้มชูดูแลเกิดกรรม นะครับแล้วนักเรียนคิดว่าคำว่าอุ้มชูดูแลเกิดกรรมเนี่ยเป็นภาษาถิ่นหรือไม่เพราะอะไร เป็นไหมเป็นภาษาถิ่นไหมลูก อ่าเขาบอกว่าไม่ใช่ภาษาถิ่นแต่มันเป็นภาษาไทยมาตรฐานนะครับเพราะเป็นคำที่ทุกคนเนี่ยใช้สื่อสารให้เข้าใจซึ่งกันและกันนั่นเอง อ่านักเรียนไม่ทราบความหมายของคำที่เป็นตัวอักษรสีคำใดบ้างลองดูซิตัวอักษรสีคำใดที่เราไม่ทราบอาจจะมีคำว่าเหยโปย่าแกล้หรือว่าเหอนะครับลองดูซิ ไม่ทราบเนาะไม่ทราบนะครับแล้วเพราะเหตุใดนักเรียนจึงไม่เข้าใจความหมายของคำนะครับว่าเหยโปย่าแกล้เหอทำไมนักเรียนถึงไม่เข้าใจ เพราะนะครับมันไม่ใช่คำที่ใช้สื่อสารโดยทั่วไปหรือเป็นคำภาษาไทยมาตรฐานนะครับซึ่งคำเหล่านี้มันเป็นคำภาษาถิ่นนั่นเองนะครับโอเคไหมครับอ่ะโอเคเดี๋ยวคุณจะให้นักเรียนร่วมกันอ่านคำนะครับแล้วสังเกตคำโดยใช้ประสบการณ์เดิมร่วมด้วยเพื่อนำมาตอบคำถาม อ่าวันนี้ครูมีคำมาให้สามคำนะครับลำแต้แซบอีหลี ร่อยจังหู้นะครับคำเหล่านี้นะครับนักเรียนเข้าใจความหมายของคำเหล่านี้หรือไม่ เข้าใจไหมลูก พอเคยได้ยินแหละครูว่านะครูว่าพวกเราน่าจะเคยได้ยินนะครับอ่าอาจจะเข้าใจเป็นบางคำเพราะเคยได้ยินมาเช่นคำว่าแซบอิหลีนะครับนะครับนะอาจจะเคยได้ยินบางคำบางคำอาจจะเคยไม่ได้อ่าไม่เคยได้ยินนะครับก็จะทำให้อ่าเราไม่ทราบความหมายของคำนั้นๆเนาะอ่ะ นักเรียนคิดว่าคำเหล่านี้มีความหมายเหมือนกันหรือไม่ ลำแต้แซบอีหลีร่อยจังหู้เนี่ยสามคำนี้มีความหมายเหมือนกันหรือไม่ ลองเดาสิ เหมือนกันไหม เออเขาบอกว่ามีความหมายเหมือนกันซึ่งหมายถึงคำว่าอร่อยนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้นะเป็นคำว่าอร่อยนะครับนะมีความหมายว่าอร่อยเหมือนกันเลยนะครับ แล้วถ้านักเรียนต้องการให้สื่อสารได้เข้าใจตรงกันนักเรียนควรใช้คำว่าอะไรและคำนั้นเป็นลักษณะของคำอะไรนั่นเอง ลำแต้แซบอีหลีร่อยจังหู้มันแปลว่าอร่อยอยู่แล้วนะฉะนั้นเราก็ควรใช้คำว่าอร่อยมากนะครับเป็นคำภาษาไทยมาตรฐานที่จะใช้สื่อสารให้เป็นไงลูกเข้าใจได้ตรงกันนั่นเองเนาะเข้าใจได้ตรงกันนั่นเองอ่ะนักเรียนอ่านคำในตารางนะครับร่วมกันบอกคำภาษาไทยมาตรฐานของแต่ละคำโดยอาจจะใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาร่วมด้วยพร้อมหรือยังลูก พร้อมหรือยัง นะตอนนี้ครูเองก็ต้องพร้อมอยู่แล้วในการอ่านตารางนะครับเพราะว่านะครูเป็นคนภาคกลางนะครับฉะนั้นการออกเสียงก็อาจจะไม่ชัดเจนเท่ากับคนที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ครูมีสามช่องนะครับมีภาษาไทยมาตรฐานถิ่นเหนือถิ่นอีสานแล้วก็ถิ่นใต้นะครับอ่ะมาดูคำแรก ถิ่นเหนือเขาบอกว่าจ้าง นะครับถิ่นอีสานบอกว่าสร้าง ถิ่นใต้บอกช้างนะครับฉะนั้นคำนี้มันน่าจะแปลว่าอะไรลูกภาษาไทยมาตรฐาน อ่าถูกต้องแปลว่าช้างนั่นเอง นะแปลว่าช้างนั่นเองต่อมาถิ่นเหนือบอกว่าป้อจาย ถิ่นอีสานบอกว่า พอซ้าย นะครับและถิ่นใต้บอกว่าชายนะครับสามคำเหล่านี้นะครับภาษาไทยมาตรฐานคืออะไรลูก ถูกต้องคำว่าผู้ชายนั่นเอง นะครับต่อมาถิ่นเหนือตาวัน ถิ่นอีสานตะเวน ถิ่นใต้หวัน นะฉะนั้นภาษาไทยมาตรฐานคืออะไรลูก ตะวันนั่นเองตะวันนะหนูลองสังเกตดูนะลักษณะการออกเสียงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นถิ่นเหนืออีสานหรือว่าใต้นะครับมีลักษณะการออกเสียงอย่างไรนะครับอ่ะมาดูคำต่อมาถิ่นเหนือบอกว่าม่วนนะครับถิ่นอีสานบอกมวน ม่วน ถิ่นใต้บอกนุก นะครับฉะนั้นภาษาไทยมาตรฐานเนี่ยหมายถึงว่าอะไรลูกคำว่า สนุกนั่นเองนะครับสนุกนั่นเองอ่ะมาดูคำต่อมานะครับถิ่นเหนือบอกว่าจ้อง ถิ่นอีสานก็บอกว่าจ้องเช่นเดียวกันแล้วก็มีคำว่า โฮม นะครับถิ่นใต้บอกหรอม หรอม นะครับฉะนั้นภาษาไทยมาตรฐานเนี่ยแปลว่าร่มนั่นเองและคำสุดท้ายนะครับอันนี้เราน่าจะคุ้นๆนะครับขี้จุ ขี้ตั๋ว ขี้ฮอกนะครับสามคำนี้แปลว่าคำ คำว่าโกหกนั่นเองนะครับอ่าพอเข้าใจหรือยัง นะครับพอเข้าใจแล้วนะอ่ะโอเคเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนร่วมกันอ่านคำในตารางอีกครั้งและเปรียบเทียบลักษณะของภาษาถิ่นต่างๆกับภาษาไทยมาตรฐานว่ามีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไรอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านกันเลยครับ ครูจะถามนักเรียนว่าภาษาถิ่นเหนือนะครับที่ครูทำกรอบสีแดงๆให้เนี่ยนะครับมีลักษณะการอ่านออกเสียงเนี่ย ต่างจากภาษาไทยมาตรฐานอย่างไร เขาบอกว่า มีการเปลี่ยนเสียงพยัญชนะเช่น เปลี่ยนเสียงชอช้างเป็นจอจานนะครับเช่นช้างเป็นจ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีการเปลี่ยนเสียงพยัญชนะต่อมานักเรียนเคยได้ยินภาษาถิ่นเหนือคำใดอีกบ้างที่มีการเปลี่ยนเสียงต่างจากภาษาไทยมาตรฐาน อ่าอาจจะมีการเปลี่ยนเสียงรอเรือนะครับเป็นฮอนกฮูกนะครับเช่น เรือนเป็นเฮือนนะครับเห็นไหม แล้วภาษาถิ่นอีสานล่ะนะครับมีลักษณะการออกเสียงต่างจากภาษาไทยมาตรฐานอย่างไร เขาบอกว่ามีการเปลี่ยนเสียงพยัญชนะเช่นเปลี่ยนเสียงชอช้างเป็นซอโซ่ช้างเป็นสร้าง นะครับช้างเป็นสร้างนะครับมีการออกเสียงเปลี่ยนเสียงพยัญชนะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อมานักเรียนเคยได้ยินภาษาถิ่นอีสานคำใดอีกบ้างที่มีการเปลี่ยนเสียงต่างจากภาษาไทยมาตรฐาน นะครับเห็นไหมอาจจะเปลี่ยนเสียงรอเรือเป็นหอนกฮูกเหมือนกันนะครับเรือเป็นเฮือนะครับเรือเป็นเฮือนั่นเองเปลี่ยนเสียงวอแหวนเป็นงองูวัวเป็นงัวนั่นเองนะครับวัวเป็นงัวนะครับต่อมาภาษาถิ่นใต้มีลักษณะการอ่านออกเสียงนะครับต่างจากภาษาไทยมาตรฐานอย่างไรเขาบอกว่า มีการอ่านออกเสียงสั้นลงและห้วนเช่น ตะวันก็เป็นอะไรลูกหวัน หวัน เห็นไหมมันสั้นลงเลยกระชับนะครับแล้วเราอย่างอย่างที่เราทราบกันว่าคนใต้จะพูดในลักษณะที่รวดเร็วนะครับบางคนที่ไม่เข้าใจในเรื่องของภาษาถิ่นภาคใต้เนี่ยนะครับก็อาจจะฟังยากสักนิดนึงนะครับเพราะด้วยความเร็วของการพูดหรือว่าอะไรต่างๆที่มีความสั้นลงห้วนลงนะครับก็จะทำให้การสื่อสารเนี่ยเรายังฟังไม่ชัดเจนถ้าเราไม่ใช่คนในถิ่นนั้นๆเนาะต่อมา นักเรียนเคยได้ยินภาษาใต้คำใดอีกบ้างที่ออกเสียงสั้นลง เห็นไหมตลาดเป็นหลาดเลย เนาะเป็นหลาดเลยไปหลาดเลยก็ว่าไปเนาะถนนเป็นหนนนะครับถนนเป็นหนนเห็นไหมครับนะเป็นการกระชับให้สั้นลงนะครับต่อมานักเรียนเห็นความแตกต่างของคำแต่ละคำที่วงอย่างไร เขาบอกว่าคำภาษาถิ่นบางคำจะใช้คำต่างกันแต่มีความหมายเหมือนกันนั่นเองนะครับใช้คำต่างกันแต่มีความหมายเหมือนกันนั่นเองแล้วในคำภาษาไทยมาตรฐานละคำว่าจ้องหมายถึงอะไรเขาบอกว่าคำว่าจ้องเป็นคำกริยานะครับซึ่งหมายถึงเพ่งตาดูหรือมุ่งมองดูสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยเฉพาะเช่นจ้องหน้าเป็นต้นนะครับนะแต่ว่าจ้องที่เป็นภาษาถิ่นเหนือเนี่ยเขาหมายถึงร่มนั่นเองนะครับเขาหมายถึงร่มนั่นเองอ่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคำว่าจ้องในภาษาถิ่นและในความหมายของภาษาไทยมาตรฐานแสดงให้เห็นลักษณะของการใช้คำอย่างไร เขาบอกว่าคำบางคำเมื่อนำไปใช้ในแต่ละท้องถิ่นจะมีความหมายต่างกันนั่นเอง เนาะจะมีความหมายต่างกัน แล้วนอกจากคำว่าจ้องล่ะที่ใช้ในภาษาถิ่นที่แตกต่างจากภาษาไทยมาตรฐานมีคำใดอีกบ้างที่นักเรียนเคยได้ยินหรือเคยใช้ อ่ะย่าง โดน อู้เห็นไหมอ่ะอย่างเช่นคำว่าย่างเนี่ยบางทีเนี่ยในภาษาไทยมาตรฐานเนี่ยก็คือการ ทำให้สุกหรือการปิ้งปลาย่างปลาอะไรต่างๆแต่ถ้าไปอยู่ในภาคอีสานแล้วเนี่ยย่างเนี่ยหมายถึงว่าการเดิน เนาะหมายความว่าเดินนั่นเองย่างไปทางย่างกะย่างอะไรอย่างเงี้ยนะนะฉะนั้นเนี่ยเขามีความหมายที่แตกต่างกันในภาษาถิ่นนั้นๆแต่ถามว่าเขียนเหมือนกันไหมก็เขียนเหมือนกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อ จากการเรียนรู้ร่วมกันมานะครับนักเรียนทราบหรือยังนะครับว่าภาษาไทยมาตรฐานเป็นอย่างไรพอทราบไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาร่วมสรุปกันนะครับเขาบอกว่าภาษาไทยมาตรฐานเป็นภาษาไทยกลางที่ใช้เป็นภาษาราชการสื่อสารกันทั่วประเทศนะครับและใช้ในการเรียนการสอนเพื่อให้คนไทยได้ใช้ภาษาเดียวกันในการติดต่อสื่อสารสร้างความเป็นปึกแผ่นของชาติไทยนั่นเอง โอเคไหมครับ นะนี่คือภาษาไทยมาตรฐานนะครับเป็นภาษากลางเลยที่ใช้ในภาษาราชการนั่นเองนะครับอ่ะมาดูต่อ ภาษาถิ่นมีลักษณะเป็นอย่างไรสามารถแบ่งได้เป็นถิ่นใดบ้างอ่ะมาดูภาษาถิ่น เขาบอกว่าภาษาถิ่นเป็นภาษาพื้นเมืองหรือภาษาที่ใช้ในท้องถิ่นซึ่งเป็นภาษาดั้งเดิมของชาวบ้านที่ใช้สื่อสารกันในท้องถิ่นของตนนะครับแบ่งเป็นภาษาถิ่นเหนือถิ่นอีสานและถิ่นใต้นั่นเองโอเคไหมอ่ะวันนี้ครูมีกิจกรรมมาให้พวกเราเล่นชื่อว่ากิจกรรมจิ๊กซอว์ต่อเป็นภาพนะครับครูจะให้นักเรียนช่วยกันบอกว่าเมื่อต่อเป็นภาพแล้วเนี่ย ที่มันเป็นจิ๊กซอว์ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่มันแยกออกจากกันแล้วเนี่ยเวลามาต่อกันเนี่ยให้หนูทายว่าเป็นรูปภาพอะไรนะครับอ่ะมาเริ่มภาพแรกกันเลย พอเดาออกไหม เฮ้ยมีทั้งดาวมีอะไรกลมๆนะครับเนาะพอเดาออกไหม อ่าถูกต้องนี่คือ ดวงจันทร์นั่นเองนะครับดวงจันทร์นั่นเองต่อมา อ่าถูกต้องมะละกอนั่นเองนะครับอ่าภาพที่สามลูก ผีอะไรลูกผีเสื้อนั่นเองนะครับผีเสื้อ อ่าภาพต่อมา เฮ้ย มีคล้ายๆแบบ มีทั้งสีเขียวสีส้มมีอะไรลูกนะครับ น่าจะเป็นอะไรลูก อ่าถูกต้องสับปะรดนั่นเองสับปะรดนะต่อมา โอ้สีเหลืองๆสีเหลืองๆ ทุเรียนหรือเปล่านะนะทุเรียนหรือเปล่า ไม่ใช่นี่คือ ขนุนนั่นเองขนุนเนาะต่อมารูปต่อไป อะไรลูก อ่า ตลาดนะครับเป็นตลาดนะ โอเคนะอ่าเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนร่วมกันบอกภาษาถิ่นต่างๆจากกิจกรรมจิ๊กซอว์ต่อเป็นภาพนะครับว่าแต่ละภาพเนี่ยดวงจันทร์ตลาดนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีภาษาถิ่นใดบ้างที่เรียกชื่อพวกนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะมาดูดวงจันทร์ก่อนเลยถิ่นเหนือพูดว่าอะไรลูก ก็พูดว่าดวงจันทร์ นะครับพูดว่าดวงจันทร์นะครับตรงตัวเลยถิ่นอีสานพูดว่าอีเกิ้งนะครับอีเกิ้งถิ่นใต้เรียกว่าอะไรลูก เรียกว่าอะไร เขนนะครับนะครับเขนนั่นเองอ่ะต่อมามะละกอ อ่าอ่านว่าอะไรลูก บักกล้วยเต็ดนะครับบักกล้วยเต็ดนะครับถิ่นอีสานพูดว่า บักหุ่งนะครับบักหุ่ง ถิ่นใต้เรียกว่าลอกอนั่นเองนะครับแปลว่ามะละกอนะแปลว่ามะละกอ ต่อมาผีเสื้อ ผีเสื้อเรียกว่าอะไรลูกถิ่นเหนือ ก่ำเบอร์นะครับก่ำเบอร์เนาะถิ่นอีสานเรียกว่าอะไรลูก แมงกะเบื้อเนาะแมงกะเบื้อและถิ่นใต้เรียกว่า แมงพี นะแมงพีนั่นเองต่อมาสับปะรด ถิ่นเหนือเรียกว่า บักขนัดเนาะบักขนัดนะครับถิ่นอีสานเรียกว่าบักนัดและถิ่นใต้เรียกว่ายานัดนั่นเองยานัด อ่ะต่อมาขนุน ขนุนถิ่นเหนือเรียกว่าบะหนุนนะครับบะหนุนถิ่นอีสานเรียกว่าบักมี่นะครับและถิ่นใต้เรียกว่าหนุนเห็นไหมสั้นๆเลยอะหนุน นะครับตลาดล่ะถิ่นเหนือเรียกว่ากาด นะครับ ถิ่นอีสานเรียกว่าตลาดนะครับเหมือนเดิมเลยและถิ่นใต้เรียกว่าหลาดนั่นเองนะครับโอเคไหม อ่ะโอเคจากข้อมูลนะครับที่ได้ร่วมกันวิเคราะห์และเรียนรู้ร่วมกันมานะครับนักเรียนสามารถสรุปเกี่ยวกับลักษณะของภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นได้ว่าอย่างไรอ่ะมาดูกัน เขาบอกว่าภาษาไทยมาตรฐานเป็นภาษาไทยกลางที่ใช้เป็นภาษาราชการสื่อสารเพื่อให้เข้าใจกันทั่วประเทศนะครับแต่ภาษาถิ่นเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกันเฉพาะท้องถิ่นคำที่มีความหมายเดียวกันแต่ละท้องถิ่นอาจใช้คำแตกต่างกันและมีสำเนียงต่างกันไปเฉพาะถิ่นด้วยนะครับอันนี้คือความแตกต่างระหว่างภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นนั่นเองอ่ะต่อมาเป็นกิจกรรมค้นคว้าภาษาถิ่นนะครับครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มจับคู่หรือทำกิจกรรมเป็นรายบุคคลก็ได้นะครับรวบรวมคำภาษาไทยมาตรฐานอย่างน้อยสิบคำพร้อมทั้งระบุคำภาษาถิ่นทั้งสามถิ่นนะครับอีสานกลางใต้อีสานเหนือใต้นะครับที่ตรงกับภาษาไทยมาตรฐานนั้นด้วยสร้างสรรค์รูปแบบการนำเสนอให้น่าสนใจอาจทำเป็นบัตรคำทำเป็นตารางหรือรูปแบบอื่นๆให้น่าสนใจก็ได้โอเคนะ พร้อมหรือยังลูกที่จะไปทำกิจกรรมค้นคว้าภาษาถิ่นพร้อมยัง อ่ะพร้อมแล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำนะครับวันนี้ครูมีเกณฑ์การประเมินมาให้พวกเราก่อนนะครับอย่างแรกเลยเราต้องรวบรวมคำได้ตามที่ครูกำหนดนะครับต่อมาเปรียบเทียบภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นได้ ต่อมาเลยนะครับเราต้องเขียนสะกดคำได้อย่างถูกต้องตามหลักภาษาไทยและสุดท้ายคือมีความคิดสร้างสรรค์พร้อมหรือยังลูก โอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยครับ อ่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับหลังจากที่เราทำกิจกรรมไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับเรามีกิจกรรมอีกครูมีกิจกรรมมาให้อีกนะครับกิจกรรมนี้มีชื่อว่านำเสนอสร้างสรรค์แบ่งปันความรู้นะครับครูจะให้นักเรียนนำเสนอผลงานภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นของตนเอง อาจจะนำเสนอในชั้นเรียนก็ได้ หรือนำเสนอผ่านสื่อออนไลน์นะครับ โดยนักเรียนและครูเนี่ยร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องของคำต่างๆนะครับ พร้อมทั้งประเมินผลงานของเพื่อนๆว่าเป็นอย่างไร โอเคนะ แต่ก่อนที่เราจะไปนำเสนอนะครับ วันนี้ครูมีผลงานมาให้นักเรียนได้รับชมกันนะครับอ่ะมาดูตัวอย่างผลงานของเพื่อนๆเลยครับอ่าเห็นไหมกลุ่มหันษาเนาะกลุ่มหันษาเห็นปะนะครับ แบ่งตารางไปเลยว่ามีภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน แล้วก็ภาษาถิ่นใต้เห็นไหมลูก เขาเป็นลำดับเลยหนึ่งถึงสิบนะครับ จากนั้นเขาก็แบ่งเป็นสี่ช่อง ไทยมาตรฐานถิ่นเหนืออีสานใต้เห็นไหม เห็นไหมลูก อ่ะโอเค นี่คือผลงานของเพื่อนๆนะครับ เราก็ตกแต่งให้สวยงามให้มันมีความคิดสร้างสรรค์เนาะแล้วก็นำเสนอได้อย่างมีประสิทธิภาพ โอเคไหมอ่ะโอเค ผลงานของเพื่อนๆเราก็ได้รับชมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปนำเสนอผลงานกันได้เลยครับ อ่าผลงานของนักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างครับ สวยงามไหมบางคนโอ้โหมีการนำเสนอได้อย่างแบบถูกต้องแล้วก็มีการนำเสนอได้แบบสร้างสรรค์มากๆเลยนะครับ รับรองว่าเราจะได้คะแนนจากครูนะครับ ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานักเรียนได้รับความรู้อะไรจากการเรียนรู้ร่วมกันมาในวันนี้บ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เขาบอกว่าภาษาถิ่นเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารเฉพาะท้องถิ่น แบ่งเป็นภาษาถิ่นเหนือ ถิ่นอีสานและถิ่นใต้ โดยจะมีภาษาไทยมาตรฐานเป็นภาษาราชการในการสื่อสารเนาะอ่ะเราพอสรุปกันได้แล้วครูมีกิจกรรมขยายความรู้สู่สังคมนะครับ ครูจะให้นักเรียนช่วยกันนำคำภาษาถิ่นและภาษาไทยมาตรฐานที่รวบรวมได้ มาสร้างสรรค์เป็นเกมการเรียนรู้ภาษาถิ่น เพื่อนำไปเป็นสื่อประกอบการเรียนรู้ให้ผู้อื่นต่อไป หรือนักเรียนนะครับอาจจะร่วมกันแต่งนิทานหรือบทสนทนาสั้นๆ โดยใช้ภาษาถิ่นเนี่ยแหละนะครับ ประกอบเนื้อเรื่องนะครับ สร้างสรรค์รูปแบบการนำเสนอให้มีความน่าสนใจนำไปไว้ในห้องสมุดก็ดี ไปไว้ในมุมรักการอ่านก็ได้นะครับ หรือบันทึกวิดีโอเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อให้ผู้อื่นได้ศึกษาต่อไปนั่นเอง โอเคไหม อ่ะโอเคนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปจบในเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนชวนคิดกันสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันเลย ปี้สาวไปซื้ออะหยังควรตอบอย่างไรจึงจะเหมาะสม นะครับ ข้อหนึ่งบอกอะไรลูก ซื้อบักมี่ ข้อสอง ซื้อมาเต้า ข้อสามอะไรลูก ซื้อบักสีดา ข้อสี่ ซื้อตำบักหุ่งนะครับเราตอบข้อไหนดีลูกถึงจะมีความเหมาะสมกับภาษาถิ่นที่เขาถามมา ข้อไหนดี อ่าถูกต้องตอบข้อสองนั่นเองซื่อมาเต้านะครับหมายเขาบอกว่าอะไรลูกเพราะคำถามเนี่ยมันเป็นภาษาถิ่นเหนือเขาถามมาแล้วถิ่นเหนือถูกไหมลูกฉะนั้นคำตอบจึงต้องตอบเป็นภาษาถิ่นเหนือเช่นเดียวกันนะครับซึ่งคำว่ามะเต้าเนี่ยเป็นภาษาถิ่นเหนือที่หมายถึงแตงโมนั่นเองอ่ะ ส่วนตัวเลือกอื่นๆเป็นภาษาอีสานหมดเลยบักมี่ขนุนบักสีดาฝรั่งและตำบักหุ่งคือส้มตำนั่นเองฉะนั้นเขาถามมาภาษาอะไรเราก็ตอบไปในภาษานั้นเนาะถามเหนือตอบเหนือถามอีสานตอบอีสานนั่นเองต่อมาข้อต่อไป คำว่าผู้ชาย ภาษาถิ่นอีสานออกเสียงอย่างไร หนึ่ง พอชาย สองพอใจ สามพอซ้าย สี่ก่อชาย อ่านว่าอะไรลูก อ่าตอบข้อ ตอบข้ออะไรลูกตอบข้อสามนั่นเองนะครับตอบข้อสามนั่นเองอ่ะต่อมาดูข้อสาม ข้อใดเป็นคำภาษาถิ่นของชื่อเรียกภาพนี้ภาพนี้คืออะไรลูกเข็มขัดใช่ไหมเป็นเข็มขัดใช่ไหมข้อหนึ่ง แอล ข้อสองเตี่ยว ข้อสามบาต้อง ข้อสี่สายฮัง นะครับอะไรดีลูกแอลเตี่ยวบาต้องสายฮัง ถูกต้องนะครับข้อสี่เลยสายฮังเป็นภาษาถิ่นเหนือหมายถึงเข็มขัดนั่นเองและและและแอลล่ะแอลเป็นภาษาถิ่นอะไรลูกเป็นภาษาถิ่นเหนือเหมือนกันนะครับแต่หมายถึงเที่ยว เตี่ยวล่ะลูกเตี่ยวเป็นภาษาถิ่นเหนือเช่นเดียวกันหมายถึงกางเกงและบาต้องเนี่ยเป็นภาษาถิ่นเหนือเช่นเดียวกันหมายถึงกระท้อนนั่นเอง อ่ะมาดูข้อต่อไป ข้อใดมีความหมายแตกต่างจากคำอื่น หนึ่ง ร้อย สองแหลง สามว่าวสี่อู้นะครับคำไหนดีลูกที่มีความหมายแตกต่างจากคำอื่น นะครับ อ่าถูกต้องข้อหนึ่งนั่นเองนะครับร้อยนะครับเป็นภาษาถิ่นใต้หมายถึงอร่อยนะครับหมายถึงอร่อยนะครับแหลงล่ะแหลงว่าวอู้ตัวเลือกอื่นๆนี้นะครับหมายถึงพูดนั่นเองเนาะหมายถึงพูดนั่นเองต่อมามาดูข้อนี้ ข้อใดเป็นภาษาถิ่นเดียวกับคำต่อไปนี้ค่อย บักสีดา เด็กน้อย นะครับ ไอ้พวกตัวเลือกนะครับข้อใดเป็นภาษาถิ่นเดียวกันนะครับกับคำต่อไปนี้หนูพอจะเดาได้แล้วล่ะว่ามันเป็นภาษาถิ่นอะไรเนาะ อ่ะอันไหนลูกอันไหนดี หนึ่ง ปิกบ้าน สอง ขี้พร้า สาม เคียด สี่ หวัน นะครับคำไหนดีลูก อ่าถูกต้องข้อสามนั่นเองเพราะว่าคำว่าเคียดเนี่ยเป็นภาษาถิ่นอีสานหมายถึงโกรธ เนาะฉะนั้นเนี่ยด้านบนค่อยบักสีดาเด็กน้อยนะครับหมายถึงภาษาอีสานเช่นเดียวกันนะครับปิกบ้านหมายถึงอะไรลูกหมายถึงกลับบ้านนะครับเป็นภาษาถิ่นเหนือขี้พร้านะครับหมายถึง ฟักเขียวนะครับเป็นภาษาถิ่นใต้และหวันนะครับเป็นภาษาถิ่นใต้หมายถึงดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับโอเคไหมในเรื่องของภาษาถิ่น นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยอาจจะออกเสียงนะครับในเรื่องของภาษาถิ่นไม่ไม่ชัดเจนบางคนอยู่ถิ่นอีสานอาจจะออกเสียงถิ่นเหนือไม่ได้บางคนอยู่ถิ่นใต้อาจจะออกเสียงถิ่นอีสานไม่ได้หรือจริงๆแล้วบางคนอาจจะเป็นคนภาคกลางแบบครูนะครับแบบครูครูรีมนะครับก็อาจจะพูดภาษาถิ่นอื่นๆได้ยากแต่ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเรียนรู้ไปนะครับมันก็เป็นสิ่งที่สามารถที่จะติดตัวเราไปตลอดแล้วก็เป็นความรู้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราจะสามารถจำแล้วก็บางทีเราไปพูดคุยกับเพื่อนเราก็จะพูดได้อย่างดีนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับการเรียนในวิชาภาษาไทยในเรื่องของภาษาถิ่นก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ครูริมขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ